วันนี้เราจะมาดูพื้นที่จริง บ้านจริง
ชัยภูมิของที่เนี่ยมีความเป็นระดับเกรด AAA บวกครับ
โอ้ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะมากันแล้วนะคะกับรายการบ้านสายมู วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะว่าเรามากันแบบนอกสถานที่ค่ะวันนี้เราจะมาดูพื้นที่จริงบ้านจริงแล้วก็เป็นบ้านใหม่ด้วยนะคะใหญ่ขนาดนี้มีข้อบกพร่องอะไรที่เราจะต้องแก้ในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยบ้างแต่วันนี้นะคะแน่นอนว่าก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเราอยู่กับซินแสเจมส์แล้วก็พี่บอมนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะซินแสเจมส์เนี่ยก็คือสุดหล่อประจำรายการของเราอยู่แล้วนะคะแต่ว่าพี่บอมก็คือเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ครับใช่ครับ
พี่บอมไปรู้จักกับซินแสเจมส์ของเราได้ยังไงคะ
3-4 ปีที่แล้วครับทางซินแสเจมส์เข้าไปช่วยจัดฮวงจุ้ยให้กับในที่โรงงานนะครับกับที่ออฟฟิศพอดีปีนี้มีแผนจะซื้อบ้านที่โครงการนี้ก็เลยให้ทางซินแสเนี่ยเข้ามาช่วยแนะนำ
เลือกให้ทุกอย่างเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยมาลงที่หลังนี้
มาลงที่หลังนี้ครับ
ซินแสเจมส์ค่ะหลังนี้เนี่ยเขามีความพิเศษตรงไหนยังไงบ้าง
อันดับแรกสำหรับการที่เราจะเลือกบ้านสักหนึ่งหลัง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูในเรื่องของชัยภูมิ เช่นใกล้สถานที่ทำงานใกล้โรงเรียนของลูกหรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ
ค่ะ
พอเราตีสโคปจากกว้างลงมาหาแคบเนี่ยแล้วเราก็มาเลือกว่าหลังไหนล่ะในโครงการต่างๆเหล่านั้น
ค่ะ
ที่เราควรจะเลือก ซึ่งหลังนี้เองก็ต้องเรียนก่อนว่าชัยภูมิของที่เนี่ยมีความเป็นระดับเกรด AAA บวกครับ
โอ้เรียกว่าคือทุกอย่างครบถ้วน
ถูกครับ
แล้วก็ตรงตามที่พี่บอมเองต้องการด้วย
ใช่ครับพอยต์แรกเลยคือเลือกใกล้โรงเรียนลูกก่อน ลูกเนี่ยเรียนอยู่ข้างๆกับโครงการเลยสะดวก
ค่ะ ค่ะ
ในการเดินทางครับเด็กๆก็คือผมไม่อยากให้เขาเดินทางแบบรถติด
ค่ะ
ก็เลือกมาสัก 2-3 หลัง แล้วก็มาให้ทางจิตสินแสชี้แนะครับว่าโอเคควรจะเป็นหลังไหนที่เหมาะกับ
ค่ะ ค่ะ
character ของเราบ้านที่อยู่แล้วตอบโจทย์เราในทุกๆมุมที่เราต้องการ
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าสไตล์ซินแสเจมของเราเนี่ยไม่ได้เป็นการแก้ที่เป็นแบบทุบทิ้งนะหรือว่าย้ายประตูนู่นนี่ไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะอาจจะมีเทคนิคการแก้เล็กๆน้อยๆซึ่งคุณผู้ชมเองสามารถเอาไปปรับใช้เองที่บ้านได้ด้วยทีนี้เนี่ยเรามาเริ่มดูรอบบ้านกันเลยไหมคะ
ครับ
เริ่มต้นที่ทิศก่อนเลยค่ะซินแสจ๋าค่ะ
สำหรับทิศทางนี้นะครับหันหน้าทิศเหนือนะครับหลังพิงทิศใต้
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งโดย character ของทิศเองเนี่ยทิศเหนือคือเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาการค้าการขายที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
Import Export ก็ได้แต่ลักษณะโจทย์ของบ้านหลังนี้ก็คือว่าจะให้น้องๆมีความสำเร็จในเรื่องของการศึกษาเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับบ้านหลังนี้อันดับแรกคือเรื่องของชัยภูมิหรือ location ผมอยากเชิญทุกคนไปดูตรงด้านหน้าของบ้านหลังนี้นิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะออกไปข้างหน้ารั้วเลยนะ
ครับ
ออกมาสู่บริเวณด้านหน้าบ้านกันแล้ว มันจะต้องยังไงคะ
เดี๋ยวต่อไปตรงนี้ฮะจะเป็นวงเวียนนะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่ากระแสพลังงานที่วิ่งมาจากทางทิศทางฝั่งขวามือเราเนี่ยนะครับรถต่างๆที่ขับเข้ามาก็จะต้องมาชะลอที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ ชะลอที่หน้าบ้านพี่เขาเพราะว่าจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าจะตรงขึ้นไป
ชะลอที่บ้าง ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเอาราชรถมาเกย
โอ
ลักษณะนี้นี่คือฮวงจุ้ยชั้นที่
้
1 ที่เป็นจุด
ค่ะ
A ในชั้นแรกจุด
ค่ะ
A ในชั้นที่ 2 พอเรามีถนนหลายๆสายที่วิ่งตรงเข้ามาหาบ้านของเราตรงนี้มีมังกรหลายตัวและมังกรก็คือกระแสพลังงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่ามีรายได้จากหลายช่องทาง
อ่า
มีโชคลาภจากหลายช่องทาง
ค่ะ
ถ้าเราเลือกจุดนี้ได้ถือว่าเป็นบวกมากกว่า 60% แล้วครับ
อืมอ่ะทีนี้เราเดินเข้าสู่บริเวณด้านหน้าบ้านกันค่ะ
ครับ
ตรงบริเวณหน้าบ้านเนี่ยมีอะไรต้องแก้บ้างไหมคะ
ตรงนี้ถ้าเราจะเห็นว่าการวางสเกลของหน้าบ้านเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าบ้านเนี่ยเปิดรับพลังงาน
อ่า ค่ะ
เป็นลักษณะของหน้ากว้างเต็มที่เลยขนาดของประตูทางเข้าเห็นไหมฮะก็ได้สเกลคือเหมาะสมกับไซส์บ้านถ้าประตูเล็กไปโชคลาภก็กินกันไม่อิ่มเพราะฉะนั้นประตูสำคัญที่สุดประตูเป็นจุดเชื่อมต่อหรือ
หน้ากว้าง ค่ะ ค่ะ
connect ไปที่ตัวบ้านนะครับเป็นตัวจ่ายพลังที่ดีถ้าประตูขนาดดีขนาดเหมาะสมมีความสวยงามในเชิงชัยภูมิด้วยเนี่ยก็จะยิ่งเป็นพลังงานในเชิงบวกด้านหน้าเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
ในวิชาชัยภูมิของจีนเขาเรียกว่าทิศหงแดง
ค่ะ
หงแดงก็คือลักษณะของชัยภูมิที่ต้องการความโล่งเราจะเห็นว่าการทำลักษณะของรั้วโปร่งแบบนี้
ค่ะ
ถือว่าถูกต้อง
อ่า
ค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับอันที่2เห็นไหมครับลักษณะของการทำลานพื้นที่หน้าบ้านกว้างเก็บกักพลังได้เยอะแล้วที่สำคัญคือไม่เทลาดออกจนชันเกินไป
ลานกว้างมาก ค่ะ อ่า อ่า
เห็นไหมครับเขามี slope ที่ค่อนข้างสวยในระดับหนึ่งเลย
ค่ะอืม
ถ้าหลายๆโครงการที่เราเห็นเนี่ยจะทิ่มลงลักษณะนี้เลย
ค่ะ
ถ้าทิ่มลงลักษณะนี้ไม่ดีนะครับ
อืม
มันคือการกระชากกระแสพลังงานจากตัวบ้านออกมาเพราะฉะนั้นก็ต้องชมเรื่องของโครงการและสถาปนิกรวมถึงทีมก่อสร้างเขานะเขาทำได้ค่อนข้างดี
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้สีของตัวบ้านนะคะ
ธีมสีในการเลือกหลักการก็คือว่าหันหน้าไปทางไหน
ค่ะ
วาง concept ให้เป็นลักษณะแบบนั้นสีของทิศเหนือ
ค่ะ
ที่อยู่ตรงลักษณะแบบนี้นะครับก็คือสีของธาตุทอง
ค่ะ
ธาตุทองก็จะเป็นลักษณะของอลูมิเนียมเงาเงา
อ่า
สีเงินสีทองลักษณะนี้
อ่า
หรือสีของธาตุน้ำก็เองคือสีฟ้าเราจะเห็นว่าโครงการเนี่ยทำมาให้เราเบ็ดเสร็จเลยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
มีสีเทามีสีฟ้า
อืม
แล้วก็มีตัวแผ่นกันตกเชิงเฉลียงกันตกต่างๆเป็นสีดำโอ้ได้เลยครบถ้วนละไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม
ค่ะ ครบ อืม
นี่คือจุดดี
มาถึงบริเวณลานจอดรถกันนะคะตรงนี้คือจอดได้เยอะมากพี่บอมคะจอดได้กี่คันนะคะ
ครับ จอดได้4คันครับ
4 คันเรียกว่ากักเก็บพลังสุดฤทธิ์เลยตรงนี้แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่แอมสะดุดตามากค่ะคือเรื่องของประตู ตรงนี้เป็นประตูเล็กนะคะ แล้วก็มีประตูหลัก
ประตูหลักคือทางฝั่งนี้ครับให้ใช้ประตูใหญ่เป็นหลัก
อยู่ข้างๆกัน ค่ะ
และทำให้ประตูใหญ่โดดเด่นมากที่สุดเพราะประตูใหญ่คือที่มาของทรัพย์สินที่มาของโอกาสเราจะพยายามทำให้เขามีความเคลื่อนที่เคลื่อนไหวให้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าโครงการนี้เขาให้ความเขียวเต็มที่แล้วยิ่งบ้านพี่บอมเนี่ยคืออยู่หัวมุมก็จะมีทั้งต้นไม้ใหญ่แบบว่าหลากหลายต้นพอสมควร
เคล็ดลับในการปลูกต้นไม้นะครับถ้าโดยเฉพาะอย่างนี้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยให้พยายามปลูกให้บริเวณข้างๆของตัวบ้านนะครับอย่าให้ตรงนี้มาบังโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเข้าบ้านหรือประตูหน้าบ้านเป็นลักษณะรกครึ้มอย่างนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นพวกต้นไม้ควรจะเลือกต้นไม้ประเภทที่ใบสวยงามนะครับแล้วก็ปลูกข้างๆตัวบ้านไม่ให้กิ่งหรือต้นไม้หรือใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยมาชิดตัวบ้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราค่อยหาเป็น EP แยกเรื่องนี้ย่อยไปละกันนะคะเพราะต้องบอกเลยว่าค่อนข้างละเอียดมากนะคะผู้ชมค่ะแต่ ขออุบอิบไว้แค่นี้ก่อน EP ต่อไปเราจะเข้าไปสู่ด้านในบ้านกันแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูซิว่ามีอะไรจะต้องแก้ไขหรือว่าตรงไหนที่ดีที่คุณเองก็ควรจะเอาไปใช้บ้างนะคะยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะกับรายการบ้านสายมูของเรานั่นเองนะจ๊ะกับ NocNoc.com นะคะเคาะจบทุกเรื่องบ้านนั่นเองค่ะวันนี้จะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะอ่ะรอติดตามเราได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของเรากันด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน EP หน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า
NocNoc.